ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Life is Me นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะก็จะมีเกมมาแนะนำเกมหนึ่งนะคะซึ่ง NCT Zen อะทุกคนก็ต้องเล่นกันอยู่แล้วโดยเฉพาะเราด้วยนะคะก็คือเลเวลก็คือแค่นี้นะคะก็เป็นเกม NCT Zone นั่นเองนะคะจะบอกเลยว่า เกมเนี้ยตอนช่วงแรกๆที่เราเล่นนะคะทุกคนมันคือแบบเฮ้ยงงทำยังไงเล่นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะพอเริ่มได้แล้วโอเคมันเริ่มเล่นได้แล้วค่ะเรามาดูกันว่าแต่ละโหมดมีอะไรบ้าง ใครที่เคยเล่นแล้วก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะคะใครที่ยังไม่เคยเล่นก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะคะทั้งมี iOS และ Android นั่นเองนะคะอันเนี้ยเขาจะมีตัวเลือกให้เราเล่นก่อนเข้ามาแรกๆเลยนะคะว่าจะมีใครบ้างอ่ะอันนี้คือ Member Room Member Room เนี่ยจะมี Member ทั้งหมด 20 คนให้เราสามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยเราจะเอาขึ้นหน้าจอเป็นใครอันนี้เราขึ้นหน้าจอเป็นพี่เต็นเองนะคะดู Member Room นะคะ ตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่คนแล้วไม่แน่ใจอ่ะอันนี้จะมีเพิ่มไหมอ่ะทุกคนอาจจะงงว่าอ่ะบางคนที่แบบยังไม่เคยเล่นอาจจะงงว่าไอ้หัวตรงหัวใจเลข2คืออะไรตรงหัวใจเลข2คือเราจะมีกิฟต์ตรงนี้ไว้ให้ค่ะทุกคนเราสามารถส่งไปเรื่อยๆเหมือนสะสมหัวใจไปเรื่อยๆค่ะทุกคนและตัวเนี้ยจะมีขึ้นตัวนี้ใช่ไหมคะตัวนี้ก็คือประมาณว่าสมมุติว่าเรามี member คนใหม่มาอ่ะนี่คือน้องมาร์ค น้องมาร์ค room เราก็สามารถเราดาวน์โหลดรอไปก่อนนะคะ บางคนอาจจะแบบเล่นแล้วก็บอกลองมาแบบว่ารีวิวกันไหมว่า ใน Member Room เนี่ยได้มาแล้วกี่คนสำหรับเราอะเราไม่แน่ใจต้องนับก่อนไหมเอ้ยนับจำนวนคนที่เหลือดีกว่าเนาะนะคะแล้วก็ ส่งกิฟต์เนี่ย ไปแล้วแบบเท่าไหร่ บางคนก็แบบว่าซื้อแบบว่าแพ็คมีแพ็กเกจด้วยนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวแต่เราไม่ได้ซื้อ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้แบบว่า โหสปอนเซอร์เข้าได้นะคะทุกคนอ่ะจะเป็นประมาณนี้อ่ะดูมีเพื่อนส่งแชทมา อ่ะ <laughs> นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นหน้าประมาณหนึ่งนะคะอ่ะจะมีตรงหัวใจตรงนี้ใช่ไหมทุกคนอ่ะกดเข้าไปอ่ะมันจะมีเลเวลต่างๆของหัวใจอ่ะเราจะมีเพชรให้สะสมอันนี้คือเพชรนะทุกคนเรามองคือเพชรก่อนเนาะคริสตัลอ่ะมาดูนะคะ อ่ะกดตรงนี้เสร็จปุ๊บ ตรงหัวตรงกิฟต์ สังเกตดีๆ1จะมีจดหมายนะคะ2ก็จะมีเหมือนคล้ายๆแบบ มากะลองอ่ะเรามองเป็นมากะลองเลยก็ได้3จดตัวที่3อ่ะทุกคนสังเกตมันจะมีตัวนี้ค่ะนั่นก็คือ จะเรียกว่าอะไรดีเรียกว่า อีโมจิ เรียกอีโมจิก็ได้อีโมจิของแต่ละคนของน้องมาก็จะเป็น watermelon juice ก็คือน้ำแตงโมอ่ะเราจะมีกดไป3อัน แล้วก็จะเลือกประมาณนี้อ่ะเลื่อนเข้าไป
Never lose your smile. 항상 웃어요,우리.
เป็นเรียบร้อยอัพเลเวลก็เป็นเลเวล2นั่นเองนะคะอ่ะลองกดอันหนึ่งก่อนอ่ะลองดู
솔직히 진짜 고마워요.
นี่น้องเมาส์พูดโอ้ยน่ารักนะคะ อ่ะทุกคนจะงงเลเวล2ไงอันนี้ดู มันจะมี เพชรให้เพิ่มนะคะ เหมือนเราส่งหัวใจให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนี้อ่ะเราดูอีกคนนึงอันนี้ น้องเฮชานน้องเฮชานมาโอเคเราดูแล้วก็ดาวน์โหลดไป ซึ่งจะบอกว่าตอนเนี้ยเราตอนเนี้ยใจจดใจจ่อที่ใครรู้ไหมคะใจจดใจจ่อที่น้องเจมินแล้วตอนนี้ค่ะแจยพี่แจฮยอนหีเต้นพี่คุณพี่ดอยองคือได้มาครบแหละเหลือแก๊งเขาจะเรียกว่าแก๊งอะไรแก๊งมักเน่ แก๊งมักเน่แล้วเหลือแก๊งมักเน่แหละเพราะว่าแก๊ง พี่คนโตเนี่ยก็เริ่มได้เกือบหมดแล้วเหลือแก๊งมักเน่นะคะมักเน่ก็จะมีแบบ99ลงไปอ่ะคือยังไม่ได้ครบเลย ส่วนของน้องแฮชาน น่าจะเป็น พระอาทิตย์ พระอาทิตย์พระอาทิตย์เพราะว่าเป็น sun ใครที่เคยดู Sun and Moon ถ้าเป็น Moon ก็คือพี่แทอิวถ้า Sun ก็คือน้องแฮชานบีดงยอกอีดงฮยอกมันน่าจะใครที่รู้ภาษาเกาหลีดงฮยอกมันแปลว่าอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้อ่ะ ไปเลยเรียบร้อย
이제 우리 친구 맞지?
Up level
반가워, 시즈니.
แล้วก็ส่งไปหนึ่งอันนี้สามารถกดซ้ำได้แต่ของเรามันเกิดปัญหาโทรศัพท์นิดนึงนะคะอ่ะออกไปก่อน ดู
고마워요.
อ่ะดูเลเวล2อ่ะเรามาดูกันต่ออันนี้มันจะมี อันนี้คือทุกคนเป็นเหมือนคนอื่นคือมีพื้นหลังด้วยพื้นหลังเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะคะเราจะมีนี่ค่ะ Neo Trigger Neo Trigger คืออะไรเขาจะมีอีเวนต์ให้เรานะคะสะสมอย่างเงี้ยเราสะสมมาแล้วเรียบร้อยนะคะดู เนี่ยประมาณนี้ทุกคน จริงๆตอนแรกเราเล็งไว้เนี่ย500 Neo เรามีความรู้สึกว่าเพชรก็ไม่พอเลยก็ไม่พอเลยก็ต้องแบบประมาณนี้ก่อนนะเนาะ อะไรดูมีกล่องข้อความเราก็เก็บ ก็จะมีตรงนี้ตรงนี้คืออะไรภารกิจต่างๆอาจจะมี Daily Daily ก็คือประจำวัน Weekly คือประจำสัปดาห์ของเราเหลือแค่นี้แล้ว อันนี้คือภารกิจต่างๆที่เราต้องทำเราดูหาสิ เนี่ย collection to card collection เจ้าเนี่ยจะเป็นประมาณนี้พี่เทอิวก็เป็นพระจันทร์นะพี่จอนนี่คือดอกทานตะวันพี่เทยงก็คือตู้ปลาเอ๊ะ งงอ่ะประมาณนี้ นะคะทุกคน เดินไปเรื่อยๆจะเจอไหมเนี่ยวันเนี้ยอ่ะยังไม่เจอโอ้ มือก็ไปดู นี่คือ ลองย้อนกลับก่อนไปที่ล็อบบี้ก่อนแล้วจะอธิบายทีหลัง ตรงนี้นะมาที่จุดสำคัญเลยนะคะทุกคนนี่ Activate เรียกไม่ถูกก็เรียกง่ายๆคือนี่ การ์ดแต่ละการ์ดที่เราได้นะคะนี่ของเราพี่เนมก็จะเป็นประมาณนี้เยอะไหมก็เยอะเหมือนกัน น้องมา คันนี้นะคะ เสี่ยวจี้น้องเสี่ยวจี้ แฮชาน ตอนนี้เหลือใครที่ยังไม่ได้ เนี่ยเจมินคือ สารภาพตรงๆนะเจมินคือได้น้อยที่สุดมากน้อยมากคือแบบว่า อันไหนเนี่ยเยอะสุดๆใช่ไหมสำหรับเราตอนนี้ เยอะสุดคือพี่เจน พี่เจนเยอะสุด การ์ดเดี๋ยวเราจะมี story ด้วยเห็นไหมทุกคน อ่ะ เราจะมาดูตรงนี้กันทุกคนตรงการ์ด การ์ดมันจะมี level power มันจะมี power มี power มี team มี level มี name ใช่ไหม อันนี้ SSR อันนี้ไม่แน่ใจสำหรับเราก็คือการ์ดที่น่าจะยังไม่สูงสุดนะ อันสูงสุดคือ Special ทุกคน Special ลองดูที่เราอัพนะคะ ตอนนี้คือ level 13 แล้ว power นี่คือ ATK DEF HP ก็คือที่เราจะไปเล่นในด่านของควางยานะคะ มันจะมีเลเวลนี้อีก SR ก็จะเหมือนจะมีตัวช่วยอันนึงจะมาบัตรการ์ดข้างหลังนะ Ready to Guard นะคะ Record 2% HP ก็คือเหมือน HP เราขึ้นมา 2% สมมุติว่าของเราอะ HP เราเหลือ 50% แล้ว ขึ้นมา 2% ก็เป็น 52 อะไรประมาณนี้ อันนี้น้องเจมิน Record 2% HP What and คือ Passive Attribute Block ก็เหมือนประมาณว่า เพิ่มให้ 2% นะ แล้วก็ต้องบล็อกของฝั่งเราด้วย เรียนอังกฤษมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนาะ ก็ <laughs> ต้องเรียนเพิ่มอีก อาจจะมี เรส เนี่ยจะก็จะคลาส skill ก็จะแบบปกตินะคะ ต่อมา ก็จะเป็น เยอะหน่อย อ่ะ normal ก็คือปกติเลยนะคะทุกคน การ์ดจะเป็นแบบนี้ special เราไปสุ่มกันไหม เรามีเพจมีเยอะแล้ว เรามานะดู Drive ว่าอาจจะมีอีเวนต์อันนี้อันแรกนะคะ นั่นคือ White Royal Jard ก็คืออีเวนต์นี้นะคะ จริงๆอีเวนต์ของพี่คุณอะได้มาแล้วนั่นอันนั้นนะคะที่เป็น SSR จะมี Special มี SSR ตรงนี้ อันที่2เป็นอันนี้ เห็นตรงนี้ไหมคะ Premium Dark ก็คือมีสิกระดาษเซนเรากดไปแล้ว10เหลืออีก5อันนี้ก็คือ Golden Dark อ่านผิดเปล่าวะ <laughs> คือการ์ดวาดนี่แหละทุกคนมันจะมีอีเวนต์ตรงนี้อ่ะเป็นน่าจะเป็นแบบว่าแนวแบบว่า นะคือ แอร์โฮสเตสสจวตอะไรประมาณนี้อันนี้คือแบบโอ้โห บอกตรงนะทุกคนมันยากตรงนี้คือเราเคยกัดซาบดาวเสร็จแล้วเอสตาโผล่มาแค่อันเดียวนั่นก็คือพี่เต็นอันนี้พูดเรื่องจริงส่วนอันนี้อันเดียวก็คือพี่ยุนตะ แล้วก็จะมีอีเวนต์ของพี่คุณตั้งแต่วันเกิด member นะคะในเดือนเนี้ยสมมติว่า เดือนนี้วันเกิดพี่คุณ ก็จะมีอีเวนต์พี่คุณวันเดือนหน้าวันเกิด เริ่มจากคนแรกน่าจะเป็นพี่โดยองก่อนก็จะเป็นอีเวนต์พี่โดยอง ต่อมาทุกคน ตรง top อันเนี้ยเราสารภาพตรงๆคือแบบก็อยากเสียเงินเหมือนกันแล้วแบบว่า บางคนอ่ะเขาซื้อแพ็กเกจกันเยอะมากเลยนะอันนี้ special นี่ตรงนี้เห็นตรงนี้นี่ทุกคน Neo Capture Welcome Package 299 บาท อ่ะมี White Royal Light Support Package อ่ะลบไว้เริ่มอ่ะเห็นไหม750มีอะไรบ้างอ่ะ White Royal SSR Card Part Pack นะคะ 2,000 นะดูดิ Grand Race and Great Support Package อ่ะ ฮัลโหล 2024 แพ็กเกจก็ 299 บาท มันจะมีประมาณนี้ อ่ะ ดูอันนี้ เธอ
위험한 생각에 맞서봐.
ล็อบบี้วิดีโอ
이번엔 피하지 않은 난.
Let's get away right now. 더 빠르게 yeah.
ใคร มีเงิน ซื้อเลยครับสำหรับผมยัง
그려 내 모습을 마주하게.
สปอนเซอร์เข้าได้นะทุกคน
가는 길 앞에 아무도 없지.
นี่ New Zone Plus ก็คือ149ประมาณนี้ต่อเดือนเนาะ ต่างๆมีจะมีแพ็กเกจแบบนี้นะคะ สำหรับเราที่เราเล็งไว้ตอนแรกใช่ไหม มันจะมีตรงนี้ด้วยค่ะมันจะมีเหรียญตรงนี้เนี่ยเขียวๆด้วยที่เราจะอัพนู่นอัพนี่เนี่ยซื้อตรงนี้ได้ เหรียญตรงนี้ได้จากไหน เห็นตรงนี้ไหมคะทุกคนอุ้ย ตรงนี้ก็คือตอนที่เราไปวาดการ์ดและจะมีพังการ์ดที่จะแถมเอาตัวนี้มาแถมให้เราด้วยคือไอ้ตรงนี้อยู่ตรงไหนใช่ไหมทุกคน นี่ สมมุติ เนี่ยไม่ใช่นี้สิ อันนี้ นี่ค่ะเอาไว้อัพตรงนี้ทุกคนเอาไว้อัพตรงนี้สมมติว่า30อันนะอัพเพื่อให้ speed ขึ้น การต่อสู้ได้ ค่ะ ต่อมา Neo Zone คนอื่นเขาวาดเขาก็เขาทำเสร็จแบบโอ้โหทุ่งทั้งทุ่งทั้งทุ่งทั้งเดี๋ยวดูของเราน่าจะเห็นเมื่อกี้แล้วดูของเราต่อ บอกเลยว่า ดู เฮ้ยอารมณ์ไหนกันเนี่ยเต้นพร้อมกัน เนี่ยของเราก็จะเป็นประมาณนี้อาจจะมีลากอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอ่ะนี่กดตรงนี้ ดูดิมีแค่นี้เองถ้าจะให้สร้างก็เนี่ย เดี๋ยวรอแบบว่าเลเวล up เดี๋ยวขึ้นทำอ่ะเราจะมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ในแขวนอันนี้พี่เสียอยู่อันนี้จอนนี่ อันนี้ใครเสี่ยวจิ้นอันนี้ใครพี่เทนอ่ะลาก เห็นตรงสีเขียวไหมคะคือลากทุกคนมาให้เต้นดูว่าเพลงนี้เพลงอะไร ต้นไม้บังจังหวะมันได้เนาะ โอ้ยเนาะ ฉันลากเหมือนจังหวะผิดอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบหนึ่งทุกคน เดี๋ยวเอาใหม่ จังหวะที่เธอ อ่ะ อันนี้ไม่บังแล้ว น่ารักไหมฮอตซอสฮอตซอสน่ารักไหม เราเห็นคนมา ใน ที่เขามาแชร์ใน X กันนะคะทุกคนบางคนก็แบบตัวละครแบบไม่ได้ละไปดีกว่าเห็นบ่อยถ้าจะเห็นบ่อยสุดคือน้องเจโน่บ่อยมากงงมากน้อง มีใครเสือน้องมาร์ค ไม่ใช่ น้องมาร์คจะเต้นเพลงอะไร ฉันไม่เคยลากเลยอ่ะลองดูIt's more than คนในหัว ก็จะประมาณนี้นะคะใครที่มีเทคนิคการแบบสร้างอะไรก็สามารถแนะนำเราได้ ไปโซนนี้ดีกว่าทุกคน วางยา บอกเลยว่าทุกคนที่เล่นที่แบบ ดูดิ ด้านอื่นก็คือแบบนู่นปังปังปังดูเรา มาดูกัน เอาด่านแรกก่อน ฉันใจจะหนักอ่ะมันจะมีประมาณนี้นะคะจะมีตัว เขาเรียกว่าอะไร เอเลี่ยนนะคะก็จะมีการของเราเรามีใส่ไปอะไรบ้างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปอ่ะ เล่นให้ดู วิธีเล่น <laughs> เราเล่นทำไมนั้นเหลือได้คนอื่นก็แบบปุ้งพองปุ้งพองปุ้งปังอ่ะเห็นตรงนี้ไหมคะทุกคน สีเหลืองลากเข้าไป
간다.
ที่ลงสีสีคือลอด อ่ะอันนี้ เลื่อนนี้ แล้วก็ไปทางนี้
간다.
อ่ะถ้ามีสีก็จะเป็นประมาณ นี้
Combo, double combo.
ดู
Let's go spinning. Very nice, very nice. Very, very nice.
คือ ว่าเราลากตัวไหนก็ได้ให้มันสีเหมือนกันอ่ะดูสีฟ้า ลากหาพี่ยุงตะ
힘내. 콤보.
อันนี้ช่องเราของเรานะคะจะเป็นประมาณ1,000กว่าบาทจริงๆมันก็แบบเศร้าใจนิดนึงอ่ะเดี๋ยวดูสีแดง
간다.
ต่อมา อย่างนี้
Combo. Double combo.
ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน
겠다.
เอาเร็วนะคะทุกคน
Yes, amaze.
แต่ของเราก็ไปอย่างนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะใครที่สามารถที่เล่นแล้วนะคะก็บอกเราก็ได้ว่าด่านเนี้ยคุณไปเล่นไปกี่ดาวกี่ดาวแล้วก็จะมี map ตรงนี้ด้วยทุกคน จะมี map ตรงนี้นะคะก็คือทุกคนเล่นถึงด่านไหนแล้วสามารถบอกเราได้นะคะทุกคนแบบเศร้าใจมากแบบอย่างนี้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วใครที่มีการ์ด special ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ว่าการ์ด special เนี้ยได้ของใครมาบ้างอยากจะรู้อยากจะรู้อ่ะอันนี้เรายังไม่ได้วาดเลยเราวาดตอน4บาทก่อน นี่อันนี้ เรามาดูกันว่าเราจะได้การ์ดแบบไหน ดู ไป let's go คุ้นๆเหมือนน้องเจมินปะ ใช่ไหม อย่างน้อยก็ได้กันอยู่เด้อ โอเคก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ใครที่เล่นเกมนี้ก็สามารถก็ แชร์ได้นะคะว่าเล่นถึงเลเวลไหนแล้วแล้วก็จะมีการ์ดของใครเยอะที่สุดแล้วก็เป็นเมนของใครนะคะส่วนที่ใครยังไม่เคยเล่นก็สามารถ ดาวน์โหลดได้นะคะทั้ง iOS และ Android ก็คือพิมพ์คำว่า NCT Zone นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนกับว่าสวัสดีค่ะทุกคน
이건.